ล่าสุดน้องๆ Baby Monster เดินทางออกจากเกาหลีใต้เพื่อจะเดินทางมาที่ประเทศไทยแล้ว โอ้โห อย่างไรก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ วันนี้เด็กๆน่ารักกันมากๆเลย มาชมแฟชั่นกันเลย วันนี้น้อง CANNY แต่งตัวน่ารักมีสไตล์เป็นของตัวเอง กิมมิคแต่ละอย่างมีการเพิ่มลูกเล่น น้องใส่เสื้อสีดำด้านในใช่ไหมคะที่เป็นเสื้อกล้ามแล้วก็ใส่เสื้อถักที่มีลายเป็นเลข สิบสาม นั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็วันนี้เอาแว่นตาคาดไว้กางเกงยีนถุงน่องดำน่ารักมาก มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็กล้าแต่งตัวชิกิต้าไทยแลนด์เธอนี่มันโท่งจริงๆเลยแม่แม่ติดแท็กแล้วหนึ่งนะตอนนี้ว่าแฮชแท็กไทยแลนด์มีเจ๊แคนสุดห้อง และก็แฮชแท็กชิกิต้าจังหวะตกหลุมรักสุดๆเพราะว่าน้องออร่ามาก โมเมนต์นี้น่ารักมากๆพี่ๆช่างภาพนี่ถามว่ากลับบ้านใช่ไหมจะได้กลับบ้านไทยแล้วนี่นา น้องชิกิต้าก็พยักหน้างึกๆค่ะ แล้วก็บอกว่าใช่ค่ะเย่โอ้โหคือพี่ๆนักข่าวชวนคุยมาก แล้ววันนี้น้องก็เดินนำพี่ๆเลยนะ คุยกับพี่ๆนักข่าวด้วย เสียงเล็กเสียงน้อยเหมือนเลี้ยงลูกเลยนะ เอ็นดูหนูเยอะๆนะคะ จังหวะนี้น้องชิกิต้าก็คือเอาเครื่องหัวใจไปเลยน่ารักที่สุด อย่างไรก็ขอให้หนูเจ๊แคนเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ สวยรอต้อนรับแบบว่าทางโซเชียลเด้ออย่างใจจดใจจ่อและก็เป็นกำลังใจให้แม่ๆที่ไปรอต้อนรับน้องน่าจะถึงในช่วงดึกๆเลยนะ น้องแพรน่ารักมาก ลูกของพริตาคือบาร์บี้ แล้วก็พริตาความคู่กันใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็เสื้อสีขาวด้านในกระโปรงญี่ปุ่นใช่ไหมมาแนวแนวบาร์บี้มาก และคือน้องให้หัวใจแฟนๆอีกแล้ว น้องสดใสแล้วก็เอิร์กอักไปที่สุดเลยนะ อันนี้แฟนๆเข้าเมาส์กันนักข่าวก็คือเรียกใหญ่เลย สวยน่ารักมาก คุณหนูสุดๆเลยจะได้กลับบ้านแล้วเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ อาฮยอนมีการใส่เสื้อสีขาวๆรองคอนเซปต์กางเกง ซึ่งรอบนี้น้องอาฮยอนก็คือเปลี่ยนสีผมกลับเป็นสีดำแล้วนะคะเนี่ยน่ารักมากมาย เปลี่ยนสีผมเพื่อการ comeback เลยนะ น้องโรราก็น่ารักมากๆ ปกคอเสื้อสีชมพู ใส่กางเกงยีนลูกสาวกำลังมาไทยแล้วนะคะ น้องรุกะเสื้อกล้าม และก็กางเกงคาโก้ น้องรุกะโบกมือ bye bye ให้กับแฟนคลับตอนที่อยู่ด้านใน น้องอาสามาไทยรอบนี้ taste ดีมาก ใส่กางเกงแล้วก็ใส่เข็มขัดนะคะ โอ้โห มันเท่มาจึ้ง ใส่รองเท้าหุ้มข้อแรปเปอร์ นี่อาสามีคนให้ของขวัญน้องอีกแล้ว รามิใส่แว่นตา กางเกงยีน เสื้อสีดำ น้องรามิข้าวของเต็มไม้เต็มมือเลยค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ รามิแฟนคลับมารอ ส่งน้องรามิไปประเทศไทยเยอะมากเลยจริงๆ วันนี้แต่งตัวแบบว่าจึ้งเวอร์ ยินดีต้อนรับน้องๆ Baby Monster นะคะ Welcome Thailand และก็น้องแพรและก็น้องชิกิต้าจะได้กลับบ้านเกิด พร้อมมาแสดงแฟนมีตและก็งานอีเวนต์ต่างๆ ที่ประเทศไทย โห ยินดีต้อนรับมากๆค่ะเด็กๆ ก็น่าจะถึงดึกๆเลยนะ แม่ๆที่รอ support น้องๆนะคะ และก็รอต้อนรับ อย่างไรก็ขอให้ดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อ